สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการแข่งขันรอบคัดเลือกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทีมเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย เรียบร้อยแล้ว สิบสาม ทีมนะครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังกันถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ว่ามีทีมไหนเข้ารอบไปแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันเลยนะครับ ทีมแรกนั่นก็คือเจ้าภาพกาตาร์นั่นเองนะครับ นี่คือการเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นครั้งแรกของ กาตาร์ด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเทศที่ได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชาติที่ได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับ แต่กาตาร์เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนับ ถ้าไม่นับฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกที่ประเทศอุรุกวัยนะครับ แล้วก็ฟุตบอลโลก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ฟุตบอลโลกครั้งที่สองที่จัดที่ประเทศอิตาลีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ทีมที่เป็นเจ้าภาพก็จะเป็นชาติที่ได้เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมาแล้วทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนชาติอื่นนะครับที่เข้ารอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปไล่เรียงจากทวีปยุโรปกันก่อนนะครับสำหรับโซนยุโรปเนี่ยเขาจะแบ่งเป็น สิบ กลุ่มนะครับ แล้วก็แชมป์ของแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะได้เข้าไปเล่น ในรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัตินะครับ ไปดูกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม A เนี่ยเป็นการแย่งกันเข้ารอบระหว่างเซอร์เบียกับโปรตุเกสนะครับ ซึ่งปรากฏว่านัดสุดท้ายเนี่ยเจอกันพอดีนะครับ แล้วก็เป็น โปรตุเกสเล่นในบ้านเจอกับเซอร์เบียนะครับ ซึ่งเกมนี้โปรตุเกสขอเพียงแค่เสมอนะครับ พวกเขาก็ จะได้ผ่านเข้ารอบสุดท้ายอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายครับ เกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้นนะครับ เพราะว่า กลายเป็นเซอร์เบียที่บุกมาชนะโปรตุเกส สองหนึ่ง นะครับ ได้ประตูชัยจากอเล็กซานเดอร์มิโตวิชนะครับ นาทีที่ เก้าสิบ นะครับ ก็ทำให้เซอร์เบียแซงโปรตุเกสเข้าเป็นแชมป์กลุ่มนะครับ ได้ผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ ส่วนโปรตุเกสต้องไปลุ้นในรอบเพลย์ออฟต่อไปนะครับ ด้านกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม B ก็ แชมป์กลุ่มนี้ก็เป็น สเปนนะครับ นัดสุดท้ายเนี่ยเล่นในบ้านเอาชนะสวีเดนไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คว้าแชมป์กลุ่มนี้ไปครองนะครับ สวีเดน จบอันดับสองนะครับ ได้ไปเล่นรอบเพลย์ออฟนะครับ กลุ่ม C ครับ กลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มที่หักปากกาเซียเลยนะครับ เพราะว่าแชมป์ยุโรปอย่างอิตาลี ยังไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ กลายเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ แซงเข้าป้ายไปนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ก็มี สิบแปด แต้ม ส่วนอิตาลีมี สิบหก แต้มนะครับ จุดพลิกผันก็คือเกมที่อิตาลีนะครับ เกมรองสุดท้ายในอิตาลีไปเล่นในบ้านเจอสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ปรากฏว่าจอร์จินโญ่ยิงจุดโทษไม่เข้าในช่วงทดเวลานะครับ ทำให้เกมเนี้ย เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ นัดสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาวัดกันนะครับ ปรากฏว่าอิตาลีเนี่ยทำได้แค่บุกไปเสมอ ไอร์แลนด์เหนือ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ถล่มบัลแกเรียไป สี่ศูนย์ นะครับ ก็เป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายได้สำเร็จ อิตาลีต้องไปลุ้นเพลย์ออฟต่อนะครับ กลุ่ม D นะครับ กลุ่มนี้ก็ถือว่า ไม่มีปัญหานะครับฝรั่งเศสเข้ารอบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับมีสิบแปดคะแนนก็สบายๆนะครับส่วนรองแชมป์กลุ่มเป็น ยูเครนนะครับมีสิบสองแต้ม นะครับก็ปาดหน้าฟินแลนด์เข้าเป็นรองแชมป์กลุ่มไปลุ้นเพลย์ออฟได้สำเร็จนะครับกลุ่ม E นะครับกลุ่มนี้ก็ตัวเต็งอย่างเบลเยียมก็ไม่พลาดนะครับ มียี่สิบคะแนนก็เข้ารอบไปนะครับ ส่วนทีมรองแชมป์กลุ่มนะครับเป็นของเวลส์นะครับซึ่งเวลส์เนี่ยนัดสุดท้ายเขาเล่นในบ้านสามารถยันเสมอเบลเยียม ที่เข้ารอบไปแล้วได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ทำให้คว้าโควต้านี้ไปครองนะครับส่วนอันดับสามของกลุ่มอย่างสาธารณรัฐเช็กนะครับ ยังได้เข้าไปลุ้นในเพลย์ออฟด้วยนะครับเพราะว่าเป็น เขาทำอันดับได้ดีนะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับ เป็นหนึ่งในสองทีมที่ ผลงานดีที่สุดในเนชั่นลีกแล้วยังไม่ได้ไปบอลโลกนะครับก็เลยทำให้เช็คเนี่ยได้โควต้านี้ไปอีกนะครับ ส่วนกลุ่ม F นะครับเดนมาร์กก็ถือว่ายังร้อนแรงต่อเนื่อง มาจากศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบ นะครับเดนมาร์กก็คว้าแชมป์กลุ่มไปนะครับมียี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับส่วน รองแชมป์กลุ่มเนี่ยเป็นสกอตแลนด์นะครับนัดสุดท้ายเนี่ยเอาชนะเดนมาร์กที่เข้ารอบไปแล้วได้นะครับก็เลยได้เข้าไปเล่นในเพลย์ออฟนะครับส่วนอันดับสี่อย่างออสเตรียนะครับแม้ว่าจบอันดับสี่ของกลุ่มแต่ว่ายังได้สิทธิ์เพลย์ออฟนะครับจากการที่เป็นทีมทำอันดับได้ดีในเนชั่นลีกคล้ายๆกับกรณีของสาธารณรัฐเช็กนะครับก็เลยยังได้ลุ้นเพลย์ออฟต่อนะครับอันดับสามอิสราเอลเนี่ยอดไปนะครับไม่ได้ไปลุ้นอะไรแล้ว กลุ่ม G นะครับ ก็เป็นเนเธอร์แลนด์นะครับสามารถผ่านเข้ารอบสุดท้ายไปได้สำเร็จนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยสุดท้ายเอาชนะนอร์เวย์ไป สองศูนย์ นะครับ ส่วนรองแชมป์กลุ่มเป็นตุรกีนะครับมียี่สิบเอ็ดแต้มนะครับก็ไล่ไม่ทันได้ไปเล่นเพลย์ออฟนะครับส่วนนอร์เวย์ของเออร์ลิงฮาลันก็อกหักตกรอบไปนะครับ มาที่กลุ่ม H นะครับกลุ่มนี้ก็ค่อนข้างจะสูสีแต่ว่าก็เป็น โครเอเชียนะครับรองแชมป์โลกทีมล่าสุดจากปี สองพันสิบแปด นะครับก็สามารถ ผ่านเข้ารอบไปได้นะครับนัดสุดท้ายเนี่ยเขาวัดกับรัสเซียเลยนะครับแล้วก็โครเอเชียชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับแซงรัสเซียคว้าแชมป์กลุ่มส่วนรัสเซียก็ตกลงมาอันดับสองของกลุ่มนะครับไปเล่นเพลย์ออฟกลุ่ม I นะครับกลุ่มนี้ทีมชาติอังกฤษนะครับก็เข้ารอบไปแบบไม่ยากเย็นนะฮะสิบนัดมียี่สิบหกแต้มนะครับนัดสุดท้ายก็ถล่มซานมาริโนไปถึง สิบศูนย์ นะครับ เข้ารอบไปตามคาดนะครับส่วนอันดับสองเป็น อ่าโปแลนด์นะครับตามอังกฤษหกแต้มก็ไม่ทันนะครับต้องไปเล่นเพลย์ออฟกลุ่ม J นะครับกลุ่มนี้ก็ทีมชาติเยอรมัน คว้าแชมป์กลุ่มไปแบบ ไม่ยากเย็นนะครับแม้ว่าจะมีแพ้ไปหนึ่งนัดก็ตามนะครับพลิกล็อกแพ้มาซิโดเนียเหนือคาบ้านไป หนึ่งสอง แต่ว่าอีกเก้านัดที่เหลือเก็บชัยรวดนะครับแล้วเสียแค่สี่ประตูก็เข้ารอบ เป็นทีมแรกของยุโรปเลยนะครับได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในครั้งนี้นะครับส่วนรองแชมป์กลุ่มเป็นมาซิโดเนียเหนือนะครับยังฟอร์มดีต่อเนื่องจากฟุตบอลยูโรนะครับก็มีสิบแปดแต้ม ได้ไปเล่นเพลย์ออฟนะครับก็เฉือน ทีมชาติโรมาเนียไปแต้มเดียวนะครับนี่ก็คือทีมจากยุโรปนะครับสิบทีมที่ได้ไปฟุตบอลโลกแล้วนะครับเป็นทีมหน้าเดิมทั้งสิ้นเลยนะครับ ก็มีเยอรมันเดนมาร์กฝรั่งเศสเบลเยียมโครเอเชียสเปนเซอร์เบียอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับ ส่วนในรอบเพลย์ออฟเนี่ยก็เขาก็จะมีการแบ่งเป็นสาม part นะครับแล้วก็จะมีการวาง ทีมวางไว้ด้วยนะครับซึ่งโปรตุเกสพวกโปรตุเกสอิตาลีเนี่ยเป็นทีมวางแต่ก็ยังมีสิทธิ์โคจรมาเจอกันนะครับถ้าอยู่ใน part เดียวกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอยากให้สอง สองทีมนี้ไม่ได้อยู่ part เดียวกันนะครับเพื่อจะได้ มีทีมใหญ่ๆไปเล่นฟุตบอลโลกในรอบเพลย์ออฟก็จะมีโปรตุเกสสกอตแลนด์อิตาลีรัสเซียสวีเดนเวลส์ ตุรกีโปแลนด์มาซิโดเนียเหนือยูเครนออสเตรียแล้วก็ สาธารณรัฐเช็กนะครับ สิบทีมนี้เอาแค่สามทีมนะครับมากันที่โซน คอนเมโบบ้างนะครับหรือว่าอเมริกาใต้นะครับก็ ล่าสุดตอนนี้ก็ทางด้านของบราซิลกับอาร์เจนตินานะครับจูงมือกันเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็นัดที่เหลือเนี่ยสามารถทดลองทีม อะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วนะครับ ส่วนที่ยังลุ้นอยู่นะครับอันดับสามตอนนี้เป็นเอกวาดอร์นะครับ โอกาสเข้ารอบสุดท้ายก็ค่อนข้างสูงนะครับอันดับสี่โคลัมเบียมีสิบเจ็ดแต้มอันดับห้าเปรูสิบเจ็ด ชิลีสิบหกอุรุกวัยสิบหกโบลิเวียสิบห้าปารากวัยสิบสามพวกนี้ ถือว่ายังได้ลุ้นอยู่นะครับโดยอันดับ หนึ่งถึงสี่ จะไปเล่นฟุตบอลโลกโดยอัตโนมัตินะครับ อันดับห้าต้องจะต้องไปเล่นเพลย์ออฟกับทีมจากทวีปอื่น ก็ถือว่าลุ้นอีกประมาณอีกประมาณหกนัดนะครับก็ยัง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนโซนเอเชียนะครับ ก็รอบสุดท้ายเนี่ยเขาแบ่งเป็นสองกลุ่ม นะครับกลุ่ม A เนี่ยดูแล้วอิหร่านกับเกาหลีใต้ค่อนข้างจะลอยลำแล้วนะครับเก็บชัยอีกสักนัดหนึ่งนะฮะน่าจะไม่พลาด ส่วนอันดับสามเนี่ยยังต้องลุ้นกันอยู่หลายทีมนะครับส่วนกลุ่ม B นะครับซาอุดิอาระเบียนำอยู่นะครับสิบหกแต้ม ส่วนญี่ปุ่นเนี่ยที่ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีตอนนี้ก็เริ่ม ทำแต้มกลับมาแล้ว ตอนนี้รั้งอันดับสองนะครับส่วนอันดับสามเป็นออสเตรเลียสิบเอ็ดแต้มนะครับโอมานกับจีนต้องลุ้นเหนื่อยเลยส่วนเวียดนามนะครับเป็นทีมเดียวในรอบนี้ที่แพ้รวดแล้วก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้ารอบไปแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ ยังพอมีลุ้นอันดับสามนะครับซึ่งอันดับสามของสองกลุ่มนี้ จะต้องมาเพลย์ออฟเจอกันอีกหนึ่งทีแล้วก็ผู้ชนะไปเล่นเพลย์ออฟกับทีมจากทวีปอื่นนะครับถือว่าอันดับสามนี่เหนื่อยเลยนะส่วนทวีปแอฟริกานะครับตอนนี้เล่นรอบคัดเลือกมาเนี่ยยังไม่ถึงรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเลยนะครับโดยในรอบสองเนี่ยเขาก็มีการแบ่งกลุ่มกันนะครับแล้วก็เอาแชมป์กลุ่มเนี่ยเข้าไปเล่นรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ มีทีมที่ดังๆที่ตกรอบไปก็จะเป็นไอวอรี่โคสต์นะครับที่นัดสุดท้ายเนี่ยบุกไปแพ้แคเมรูนนะครับโดนแคเมรูนแซง เข้าเป็นแชมป์กลุ่มไปนะครับไอวอรี่โคสต์ตกรอบนะครับส่วนในรอบสามเนี่ยรอบเขาเรียกรอบสามเนี่ยตอนนี้ก็จะมีแอลจีเรียแคเมรูน ดี อาร์คองโกอียิปต์กานามาลีโมร็อกโกไนจีเรียเซเนกัลแล้วก็ตูนิเซียนะครับสิบทีมนี้นะครับก็จะคัดเอาเข้าไปเล่นทั้งหมดห้าทีมสำหรับรอบสุดท้ายของโซนแอฟริกานะครับส่วนโซนคอนคาเคฟนะครับก็เพิ่งจากกลางทางนะครับแต่จ่าฝูงเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์เพราะว่าเป็นทีมชาติแคนาดานะครับ นำทัพโดยอัลฟองโซเดวิสนั่นเองนะครับนักเตะตัวเก่งจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับตอนนี้นำจ่าฝูงอยู่อันดับสองเป็นสหรัฐอเมริกานะครับสิบห้าแต้มสามเม็กซิโกสิบสี่เท่ากับปานามานะครับแล้วก็มีคอสตาริกามีจาเมกาก็ไล่เรียงลงมานะครับ โซนนี้เอาสามทีมเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับอันดับสี่ไปเพลย์ออฟกับทีมจากทวีปอื่นนะครับก็ดูแล้วครั้งนี้ผมว่าพวกสหรัฐก็ไม่น่าพลาดนะครับแคนาดานี่ก็ ไม่ได้ไปเล่นบอลโลกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับครั้งนี้มีโอกาส ได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าทำได้นะครับส่วนโซนเจ้าปัญหานะครับโซนโอเชียเนียนะครับหรือว่า โอ เอฟ ซี ที่มีทีมอย่างพวกนิวซีแลนด์หมู่เกาะโซโลมอนปาปัวนิวกินีพวกนี้นะครับโซนนี้ปรากฏว่ายังไม่ได้เริ่มคัดเลือกกันเลยนะครับน่าจะเป็นเรื่องของปัญหาโควิดด้วยเขาจัดการแข่งขันไม่ได้นะครับในทวีปนะครับก็เลย ยื่นเรื่องไปทางฟีฟ่าบอกว่า ขอจัดรอบคัดเลือกเนี่ยไปเตะกันที่กาตาร์เลยนะครับใน เดือนมีนาคมปีหน้านะครับแล้วก็คัดกันให้เสร็จไปเลยนะครับซึ่งตอนนี้ ก็ยังไม่มีการ ออกมาประกาศนะครับว่ากำหนดการนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ซึ่งโซนนี้เขาจะคัดหนึ่งทีมนะครับเข้าไปเล่นเพลย์ออฟกับทีมจากทวีปอื่นอีกหนึ่งทีด้วยนะครับซึ่งปกติก็จะเป็นนิวซีแลนด์นะครับที่จะเป็นขาประจำใน รอบคัดเลือกของโซนโอเชียเนียนี้นะครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะฮะของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับได้มาแล้วตอนนี้สิบสามทีมขาดอีกอ่าสิบเก้าทีมนะครับในการไปเล่นรอบสุดท้ายทั้งหมด สามสิบสองทีมนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวมีความคืบหน้าอะไรก็จะมาอัปเดตกันให้ฟังนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ